ทำเมนูนี้ทีไรบอกเลยว่ากลิ่นหอมไปทั่วเรือนค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวผัดปลาเค็ม เมนูหรอยๆพุงกางกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แอนใช้เป็นปลาอินทรีเค็มในการผัดนะคะ วัตถุดิบก็พร้อมแล้วไปตั้งกระทะทอดปลาอินทรีเค็มของเรากันเลย ปลาอินทรีเค็มนี่แม่ก็ส่งมาให้จากชุมพรเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ปลาทอดได้ใช้ไฟอ่อนนะคะทอดได้สุกเหลืองทั่วกัน สุกดีแล้วแอนก็จะตักขึ้นพักไว้ให้เย็นเดี๋ยวเรามาแกะเนื้อกันค่ะช่วงระหว่างรอแอนก็มาหั่นคะน้าค่ะเพื่อนๆ แอนเลือกใช้เป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ เพราะว่าเขาหวานกรอบหรอยดีค่ะ หั่นคะน้าเสร็จแล้วก็มาซอยพริกขี้หนูสวนกัน ข้าวผัดปลาเค็มแบบนี้นะคะ ต้องใส่ทั้งพริกขี้หนูซอยแล้วก็หอมแดงซอยนะคะ จะเข้ากันหรอยมากๆ ซอยพริกกับหอมแดงเสร็จแล้วแอนก็มาซอยต้นหอมค่ะ ไม่ได้ทำเมนูนี้กินนานแล้วค่ะ วันนี้อยากกินมากๆ จากนั้นก็นำกระเทียมมาบุบแล้วก็สับค่ะ เตรียมผักเสร็จแล้วก็มาตอกไข่ไก่กัน วันนี้แอนใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 4 ฟอง ปลาอินทรีเค็มที่ทอดไว้ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ แอนก็มาแกะเอาแต่เนื้อ ที่บ้านแอนนะคะ จะมีปลาอินทรีติดตู้เย็นไว้เลยค่ะ แอนชอบทอดเอามาไว้แกล้มแกงส้มค่ะ เข้ากันเจริญอาหารมากๆ แกะเนื้อปลาเค็มเสร็จแล้วก็เตรียมไปผัดข้าวผัดของเรากันเลยนำกระเทียมสับไปผัดในน้ำมันให้เหลืองหอมเลยนะคะ เหลืองหอมดีแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ลงไปได้เลยผัดไข่ไก่ให้สุกประมาณ 80% พอนะคะแอนใส่ไข่ไก่ลงไปผัดก่อนนะคะ จะทำให้ข้าวผัดของเราไม่แฉะค่ะเพื่อนๆไข่ไก่สุกประมาณนี้ก็ตามด้วยข้าวสวยลงไปได้เลย เวลาแอนทำข้าวผัดแอนก็จะชอบใส่ข้าวเซาไห้นะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่เป็นข้าวหอมมะลิก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบผัดข้าวกับไข่ให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยปลาอินทรีเค็มทอดของเราลงไปได้เลย จากนั้นก็ตามด้วยพริกกับหอมแดงที่เราซอยไว้ลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ให้เพื่อนๆชิมข้าวผัดก่อนนะคะ ว่าปลาเค็มของเราเค็มมากหรือเปล่า เวลาปรุงจะได้ปรุงถูกนะคะ ว่าใส่ความเค็มประมาณไหนก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็พริกไทยป่นลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันเลยค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยคะน้าที่เราหั่นไว้ลงไปได้เลยคะน้าสดๆน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทำเมนูข้าวผัดปลาเค็มทีไรบอกเลยว่ากลิ่นหอมยั่วน้ำลายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆพอคะน้าสุกแอนก็จะปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยลงไป แล้วก็ผัดแค่พอเข้ากันอีกครั้งก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆตักข้าวผัดปลาเค็มไปใส่จานเตรียมชิมกันเลยดีกว่า ตักใส่จานไปก็กลืนน้ำลายตามไปค่ะเพื่อนๆกลิ่นหอมน่าอร่อยมากๆ ก่อนเสิร์ฟแอนก็จะโรยปลาอินทรีเค็มที่เหลือลงไปด้านบนนะคะที่ขาดไม่ได้ก็ต้องบีบมะนาวลงไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเวลากินก็ต้องกินคู่กับแตงกวาเป็นลูกๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆถึงจะอร่อยข้าวผัดปลาเค็มหอมๆเครื่องแน่นๆอดใจไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆเมนูนี้อร่อยถูกใจไต้ค่อยว่ากันทีหลังค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาหรอยจังฮู้ด้วยกันค่ะ